ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาดูกันแบบ random นะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นแนวทางพอและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ที่ไลน์ที่ให้ไว้นี้นะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณ ใครกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่8ดาบ Eight of Swords 5ไม้เท้า Five of Wands 7ถ้วย Seven of Cups The Hermit เอ้ย ดีงาม อัศวินถ้วย Knight of Cups ความโชคดีกำลังมา The High Priestess The Lovers เฮ้ย จะไม่ใช่แค่ความโชคดีอย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เผลอๆได้มิตรใหม่ อาจจะได้คนรักด้วยนะ Strange ทำเป็นเล่นไป8ไม้เท้า Eight of Wands Wheel of Fortune มากับดวงชัดๆThe World ไม่ต้องพูดกันมากใบนี้มาคุณงามความดีไม่แพ้ The Sun ดีที่สุดในสำรับนะครับ มาขยายความกันนะครับเริ่มต้นมาดูตัวตนของคุณพลังงานของคุณณเวลานี้ก่อนนะครับ ช่วงเวลานี้คุณเครียดหรือเปล่าหม่นหม่นหมองหมองประมาณว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกกับเรื่องใดๆอยู่หรือเปล่า ความเครียดสะสมหรือบางทีปัญหาใหม่ๆก็เกิดขึ้นทุกวันปัญหาเก่าๆก็ยังแก้ไม่ได้มีความมืดมนไม่รู้จะไปทางไหนดีคิดไม่ออกสมองไม่ค่อยแล่นแบบนี้บางทีบางคนพักผ่อนไม่พอเป็นไปได้นะครับขอให้ใจเย็นๆพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนช่วงเวลานี้คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ค่อยมีสมาธิในการใช้ชีวิตเพราะถูกคนอื่นรบกวนหรือมีปัญหาจากคนอื่นปัญหาที่ไม่ได้ก่อปัญหาจากผู้คนปัญหาจากคนแวดล้อมอะไรแบบนี้ใจเย็นๆนะครับเราต่างเจอปัญหามากบ้างน้อยบ้างต่างกันไปนะครับใครๆก็มีปัญหาผมก็มีปัญหานะแต่ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ถ้าเรามีสติมากพอ สติจะทำให้เกิดปัญญานะครับเวลาคิดไม่ออกขอให้พยายามอยู่นิ่งๆสงบๆแล้วมันจะคิดออกในที่สุดนะ เอาจริงๆคุณมีทางไปมากมายมีทางเลือกหลายอย่างมีช้อยส์ให้เลือกหลายอย่างมีวิธีแก้ปัญหาหลากหลายวิธีแต่คุณกำลังสับสน คุณกำลังสับสนกับตัวเลือกที่มีเยอะเกินไปนะครับเป็นไปได้ว่ากำลังลังเลด้วยว่าถ้าตัดสินใจทำสิ่งใดไปแล้วมันจะถูกต้องหรือไม่จะมีผลกระทบใดๆหรือไม่ขอให้ตั้งสติดีๆย้ำว่าตั้งสตินะครับมีสมาธิแล้วปัญญาจะเกิดคุณจะแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนหรือเผลอๆปัญหามันก็อาจจะคลี่คลายไปได้เองในบางเรื่องด้วยนะใจเย็นๆนะครับ แล้วใครกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณจากพลังงานหน้าไพ่ที่เสี่ยงทายได้วันนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนกันเองนะ คนกันเองแต่ไม่ใช่เพื่อนคุณโดยตรงมีโอกาสเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือคนรู้จักที่มี connection ร่วมกันแบบนี้เรียกว่ามีคนรู้จักเป็นคนกลางอีกทีหนึ่งไม่ได้รู้จักกันโดยตรงนะครับนะเพื่อนของเพื่อนแบบนี้เด่นมาก ลักษณะของเขาจะเป็นคนที่เอาจริงๆก็คือรูปร่างหน้าตาค่อนข้างตรงสเปคคุณด้วยมีทีท่าเหมือนจะมาจีบด้วยแต่ไม่ได้จีบกันตรงๆไม่ได้มารุกแรงอะไรนะครับคนนี้มีทีท่าว่าจะเข้ามาเป็นแบบมิตรภาพก่อนโชคชะตาจัดสรรให้เขาได้มาเจอคุณในวันที่คุณกำลังมีความทุกข์ใจหรือมีความท้อแท้เบื่อหน่ายคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตมีโอกาสเจอกันได้จากงานมงคลงานสังสรรค์หรือกิจกรรมทำบุญใดๆก็แล้วแต่ แม้แต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีเพื่อนของคุณพาเขาหรือเธอมาแนะนำให้รู้จักประมาณนี้ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่ได้หมดพลังงานรวมนะครับนะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนน่าสนใจเป็นคนน่าคบหาแล้วตัวเขาเองก็มีเสน่ห์เช่นกันภาพรวมของพลังงานวันนี้คือคนมีเสน่ห์สองคนมาเจอกันนะครับความโชคดีกำลังจะบังเกิดขึ้นเอาจริงๆแล้วพลังงานแบบนี้จะทำนายว่าจะมาจีบกันก็ยังได้แต่ผมจะยังไม่ตีความให้ถึงขั้นนั้นเพราะว่ามองเรื่องความโชคดีโชคลาภมาก่อนประมาณนี้แม้จะมีพลังงานของเหมือนคนที่จะมาจีบกันเลยนะดูเหมือนมีความปิ๊งปังกันแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้เด่นเท่าโชคลาภ พลังงานไพ่ชุดนี้วันนี้โชคลาภเด่นกว่าความโชคดีเด่นกว่าโชคลาภในที่นี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลอตเตอรี่อะไรเสมอไปเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คบหากันแล้วพอเจอกันแล้วมีความโชคดีเกิดขึ้นเช่นอยู่ดีๆรู้สึกว่าสุขภาพค่อยๆดีขึ้น หน้าที่การงานดีขึ้นปัญหาคลี่คลายได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือจากใครก็แล้วแต่อะไรแบบนี้เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์แบบไม่คาดฝันนับเป็นโชคทั้งหมดนะครับนับเป็นโชคดีจากคนคนนี้เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณคุณจะรู้สึกว่ามีโชคดีอย่างประหลาดลองทบทวนดูดีๆเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายและหลายๆเรื่องนะเขาอาจจะเป็น backup ให้คุณได้คอยสนับสนุนคุณได้คอย support คุณได้แบบนี้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมบางทีคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการ support อะไรคุณแต่เขาอาจจะรู้จักคนเยอะมี connection เยอะแบบนี้เป็นผู้กว้างขวางเขาสามารถติดต่อหาคนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้แบบนี้แน่ประมาณนี้เลยเราไม่ต้องกังวลนะว่าจะมีหนี้บุญคุณอะไรกันหรือไม่คนคนนี้เขาเต็มใจช่วยคุณด้วยจิตใจบริสุทธิ์เรียกว่าจะเป็นพ่อพระแม่พระมาโปรดเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นธรรมชาติของคนคนนี้ที่ชอบช่วยเหลือคนเขาจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วทีนี้การมาเจอกันระหว่างคุณกับเขายิ่งเกิดความโชคดียิ่งขึ้น บางทีนะบางทียังไม่ทันต้องเอ่ยปากอะไรเขาจะเสนอสิ่งดีๆมาให้คุณตรงใจคุณเลยราวกับอ่านใจคุณออกแบบนี้ลองไปสังเกตดูนะครับคนลักษณะนี้โดดเด่นมาก นอกจากลักษณะภายนอกจะถูกใจคุณแล้วถ้าจะถามถึงว่าคนคนนี้ดวงสมพงษ์กันไหมบอกเลยว่าสมพงษ์มาก มีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกันเด่นมากถ้าคุณรู้วันเกิดเขาหรือลองสืบวันเกิดเขาดูลองเช็คดูนะครับถ้าเป็นธาตุดังกล่าวราศีดังกล่าวจะถูกโฉลกมากเป็นพิเศษแต่ไม่ต้องไปล็อกสเปคนะครับย้ำเสมอว่าดูเป็นแนวทางพอนะสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังไว้อยากให้เกิดขึ้นความปรารถนาใดๆมีโอกาสประสบความสำเร็จ The World ออกมาใบนี้ต้องทายว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่การงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวใดๆก็แล้วแต่นะครับใบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่า complete การสำเร็จเสร็จสิ้นได้สมหวังสมประสงค์ทุกอย่างคุณงามความดีใบนี้ The World ดีเทียบเท่า The Sun ซึ่งเป็นใบที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลเลยนะ The World ออกมาก็หายห่วงเลยว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนเลยนะครับปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่คุณเคยคิดไม่ตกสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาจากคนแวดล้อมขอให้ปล่อยวางให้ได้คนเราจะไม่อาจทุกข์ 100% หรือว่าสุข 100% และทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราวมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดหรือไม่ได้จากเราไปตลอดทุกอย่างมีหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับนะทำใจให้สงบเข้าไว้แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณดึงดูดคนคนนี้เข้ามาแล้วเขาจะยิ่งนำโชคดีมาให้คุณเรียกว่าเป็นโชคดีทวีคูณ2เท่าเลยว่าได้นะครับประมาณนี้โชคใหญ่กำลังมาโชคดีกำลังมาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอยากได้อะไรมีโอกาสได้มีลุ้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดีที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับดวงดีแล้วไม่ใช่อยู่เฉยๆนะผมย้ำเสมอนะครับดวงดีแล้วไปทำเหตุให้ดีเหตุดีผลย่อมดีโชคดีจะไปไหนเสียประมาณนี้โอเคนะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบวันนี้นะครับว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบนะครับ โอเค3เหรียญสวยงาม Three of Pentacles 3เหรียญใบนี้ออกมาสนับสนุนคำทำนายของเราวันนี้ว่ามากันถูกทางแล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้เลยมีโอกาสแม่นยำสูงมากนะครับ3เหรียญบ่งบอกว่าขอให้คุณตั้งใจทำสิ่งที่คุณทำอยู่ให้เต็มที่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงโชคดีถ้าคุณลงมือทำเต็มที่ทำเหตุให้ดีผลย่อมดีและโชคดีจะทยอยตามมานะครับมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาและการลงมือทำโชคดีมาแล้วน้อมรับไว้นะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ